แกะกล่องฝาน้ำมัน ARLENNESS นะครับ สีดำนะ สั่งได้นะครับผม ก็ เป็นอย่างนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นใบ แบบนี้ คู่มือแหละ นะ ก็จะมีฟองน้ำมา3ชั้น 2ชั้น นี้ ปึ๊บนี่ โอ้โห สวยงาม นี่ก็จะเป็นน็อตที่เขาให้มานะครับทุกคน ก็จะเปิดได้ นี่ก็เป็นโอลิงนะโอ้โห ยังหนา เกลียว ดี ของแบรนด์ครับผม เดี๋ยวดูตัวนี้ นี่ก็จะเป็นโอลิงนะเห็นไหม กระลูน็อต แล้วก็เป็นเกลียวที่ นี่ ก็ นะ หรูหรา ARLENNESS สนใจสั่งได้ ชัดๆเลย จัดให้ได้หมดไม่เคยขัด ยุอย่างเดียว โอเคครับ